ก็สวัสดีทุกคนเดี๋ยวอาจารย์แชร์ก่อนใครเข้ามาฝากแชร์ด้วยครับในใครถูกบ้างคอมเมนต์ไปนะคือจริงๆวันนี้มันแล้วแต่ดวงนั่นแหละนะครับจะให้ถูกทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้กลับหัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปท้อนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์มาอ่านคอมเมนต์ นะครับก็สวัสดีFC ทั้ง 3,100 คนนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่านดูคอมเมนต์บอกว่าได้90ค่ะ100เห็นไหม ได้90ค่ะถูก 100% ลืมกลับหัวแต่ได้ล่างมาแทนเห็นไหมแมนอยู่ครับอาจารย์6090นะครับก็คือ อ่ะวันนี้เลขเรานับหนึ่งใหม่จริงๆ10งวดเราเข้า10งวดเราหลุดไปงวดหนึ่งก็คืองวด1พฤศจิกาแล้วงวดนี้ก็กลับมาเข้าในที่นี้ฟังผมก่อนนะก่อนดราม่านี่อ่านดูครับคนถูกเยอะ ก็วันนี้นี่เข้ารูด ศูนย์ เข้ารูดศูนย์วิ่งศูนย์ อ่ะคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนเล่นการพนันช่วงนี้การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น พูดเรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียวแล้วก็เรื่องเลขการซื้อการรูดอะไรเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด อ่ะวันนี้อาจารย์ให้รูดศูนย์แล้วอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้16พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ ให้มีศูนย์งวดนี้ศูนย์มา 500,000% ไม่ได้ว่าล้านเหมือนงวดก่อน บ่ได้ว่าล้านเหมือนงวดก่อน แล้วงวดนี้มันออกอะไรมันออกอะไร09อ่ะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ อ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าถูกไหมครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าแถ บางคนก็จะบอกว่าถ้าบอกแบบนี้ก็ทำได้ไหนใครว่ามันทำง่ายทำมาสิ ทำมานะครับขอท้าเลยถ้าว่ามันทำกูก็ทำได้ก็เฮ็ดมากครับอย่าว่าซื้อๆนะครับก็มีศูนย์ อ่ะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เลขออก09นะครับ อ่ะแต่ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกคนนะใช่ไหมเพราะบางคนก็ซื้อตามอาจารย์มันมี08 04 07อ่ะเราไม่ได้ซื้อ09แต่บางคนเขาซื้อเพราะว่าเขารูดหรือว่าเขาไปวิ่ง แล้วก็หรือว่าธูปปู่ที่อาจารย์ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ลงคลิปไปอาจารย์บอกว่าธูปปู่ นี่360ตัวนี้ กลับหัวเป็นนี่ได้ อ้าวก็เป็น360 390ก็90ไง แต่ว่าไอ้เรื่องกลับหัวนี่อาจารย์ไม่ได้เขียนกลับให้ในใบแนวทางที่มีเลขธูปอาจารย์เขียนแต่60ให้ที่ไม่เขียนให้เพราะว่ามันจะเยอะอาจารย์ก็เลยบอกแค่ในไลฟ์สดแล้วก็เรื่องนี้ต้องการดราม่าก่อน มันเป็นแค่เรื่องของดวงใครกลับก็เป็นดวงของเขาใครไม่กลับที่ซื้อตามอาจารย์ก็ไม่ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ดวงบางคนเขามีดวงคือ60มันอั้นเขาก็ไปซื้อ90อย่างเงี้ยแล้วเลข90เลขอะไร60นี้มันเป็นเลขดังนะใช่ไหมมันเป็นเลขดังนะครับ แต่อาจารย์ก็บอกว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เนี่ยพี่คนนี้บอกว่าได้วิ่ง9แล้วก็ได้90เพราะ ความศรัทธาเชื่อมั่นในออนอต บอกตรงตรงเดี๋ยวไม่ออกค่ะต้องใบ้ค่ะนะครับเพราะว่าอาจารย์ใบ้เลขทูบอย่างนี้นะ พี่มาร์ทโทรมานะครับแป๊บหนึ่ง ครับไอ้ อันหูฟังผมอยู่บ้านโน้นสังคมไอ้ผมลืมไป ครับเดี๋ยวไปฮอดละไอ้มีเฟซปอนบ่ ครับครับจึงโทรบอกมันเอายางมาให้ไอ้รถผมเก้ว่างไว้กลางบ้านครับครับโอเคครับครับ นะครับก็คือว่า ใช่อาจารย์บอกชัดเจนมาก360 390ขอบคุณครับใช่ค่ะคืองวดนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลขธูปอาจารย์ใบ้ก่อนเลยอาจารย์ยกมือ3อาจารย์ไม่ได้พูด แล้วก็อาจารย์บอกว่าตัวนี้นี่ กลับหัวเป็นนี่ คนดู300,000ครับคลิปนั้นแล้วเมื่อคืนไลฟ์สดอาจารย์ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ ที่อาจารย์ว่า คือใครชอบก็ค่อยเอาเพราะว่ามันจะหลายตัวไงอาจารย์ก็เลยแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ออก90นี่เขาเรียกว่า นับหนึ่งงวดนี้เราจะไม่นับ10เพราะว่า10งวดเราเข้าไป9งวด งวดที่9เราหลุดแต่งวดที่10เรากลับมาแต่เราเริ่มใหม่เลยเรานับ1ปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่1งวดต่อไป1ธันวาเรียกว่าปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่2นะครับ โอ้สวัสดี 5,000 คนป้าคนเบิ่งคือหลายแถ งวดนี้แล้ว1ธันวาเนี่ยเตรียมปากกากระดาษขึ้นมาอาจารย์นอตตี้จะปล่อยก่อนไม่มีก๊อปเลขใคร นะครับให้ไปเพื่อหาลอตเตอรี่เหมือนงวดนี้อาจารย์ปล่อยศูนย์คนก็ไปหาลอตเตอรี่หลักศูนย์ใช่ไหมจริงไหมหลายคนซื้อลอตเตอรี่หมดถูก90ค่ะอ๋อเห็นไหมเนี่ยคนถูกเยอะมากเลยนะนี่อ่านดูนะครับผมไม่มีหน้ามานะนี่คนมาเม้นเนี่ย นะครับแล้วก็อยู่ที่ดวงเลขงวดนี้เราเข้าเห็นไหมบางคนก็ซื้อไม่ถูกเพราะว่าก็น่าจะเอาแค่ตามที่อาจารย์ให้ ไม่ได้รูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกครับหรือว่าเลขธูปก็ไม่ได้กลับหัวก็เลยไม่ถูกอันนี้ก็ถือว่า ดวงเรายังไม่สมพงกันถ้าดวงสบายดีนะพี่น้องเมืองเล่าสบายดีขอบใจหลาย <coughs> แต่ว่าถ้าดวงสมพงกันก็ใครที่ติดตามอาจารย์บางคนเขาไปรูดเลยศูนย์หรือว่าเขาไปกลับหัวตามที่อาจารย์บอกว่าเลขนี้กลับหัวเป็นนี่ เอ้าผมพูดจริงไหม <coughs> ผมพูดจริงไหมครับ เลขธูป ผมบอกให้กลับหัวในไลฟ์ไหมกับในคลิปไหมอ่ะถ้าผมไม่ได้พูดให้ผมตายเลย แต่ถ้าผมพูดล่ะ บางคนบอกว่าหวยออกแล้วมึงค่อยพูดเอ้ยไปดูก่อน ถ้าเข้าก็บอกว่าเข้าอาจารย์นอตตี้ถ้าเข้าบอกว่าเข้าถ้าไม่เข้าผมร้องไห้ครับผมออกมาขอโทษแต่งวดนี้มันเข้ารูดศูนย์ครับไม่ได้บอกว่าผมเจาะแตกไม่บอกว่าตัวเน้นผมมาแต่บอกว่ามันมีศูนย์ผมที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์แต่ว่าเสียดายน่าจะมางวดก่อนถ้ามางวดก่อนไม่โดนด่าถูก09หลักหมื่นพี่ชุตาพรบอกขอบคุณดาว50ดวงนะครับ ถ้าออกงวดก่อนที่ผมบอกว่า1,000,000%น่ะ อุ้ยไม่โดนด่าครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มาศูนย์แต่ เสือกไม่มางวดก่อนไม่มีไม่ใกล้เลยแต่งวดนี้อาจารย์บอกว่านอยวีออก80ป่ะอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ 500,000% 500,000% มาได้พี่น้อง แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีคลิปที่จะมากรี๊ดดีใจกระโดดหรอกเพราะว่า ผมก็ผิดหวังก็คือถึงเลขธูปผมจะเป็นคนบอกเองว่ากลับหัวเข้าแต่ผมไม่ได้เขียนลงเมื่อเช้าผมไม่ได้เขียนผมเขียนแค่36 30แล้วก็60ตอนแรกผมว่าจะเขียน90ลงแต่เนื่องด้วยผมคิดว่าโอ้ถ้าเขียนลงอีกเลขมันจะเยอะ อาจารย์ก็เลยว่าอ่ะแล้วแต่บุญแต่ดวงของแต่ละคนเพราะว่าผมก็บอกในไลฟ์ในอะไรแล้วว่าไปกลับหัว90เอานะครับ แล้วก็แค่นั้นแล้วก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์แล้วก็งวดนี้อย่างที่บอกครับปู่ได้คัดคนงวดนี้เลขเราไม่ดังมาก ไม่ดังมากแล้วก็เหลือแต่คนที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่ตาม พวกที่ด่าผมงวดก่อนเขาไม่ตามหรอกครับงวดนี้หรือบางคนด่าแล้วก็ตามเหมือนเดิม งวดนี้ก็มีคำคอรหามากมายมาเม้นด่าผมเหมือนเดิมนะใน TikTok มาด่าว่าอะไรรู้ไหม กูว่างวดนี้ศูนย์มึงก็ไม่มาอีกมึงยังไม่เข็ดเหรอ0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดก่อนงวดนี้กูก็กล้าสาบานว่าไม่มาแล้วตอนนี้คนที่เม้นแบบนั้นไปมุดหัวที่ไหนศูนย์มาบ่ล่ะ ไปมุดหัวอยู่ใสออกมาป่ะนี่เวลาเลขเข้าให้ออกมาชมด้วยไม่ใช่ว่าเลขหลุดนะเหยียบเขา เหมือนงวดศูนย์ไม่มาเนาะงวดที่1 พฤศจิกายนนั้นผมก็ออกมายอมรับขอโทษแล้วงวดนี้เขาก็เม้นอีกว่ากูว่าไม่มาอีกอ่ะศูนย์งวดนี้ก็ไม่มางวดก่อนมึงยังไม่เข็ดเหรองวดนี้กูไม่เชื่อมึงแล้วมันไม่มา เนี่ย09เนี่ยศูนย์มาครับอยู่ไหนแบบนี้เนี่ยเม่นนะ อยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหน อ่ะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันออกตัวไหนแต่วันนี้มันมาเวลามันมาก็ให้มาบอกด้วยว่าเออมาจริงว่ะ ไม่ใช่ว่าตอนไม่มาน่ะเล่นผมใหญ่เลย นะครับ มันมีคอมเมนต์หนึ่งผมแคปไว้มันบอกว่า กล้าเลยว่าศูนย์ไม่มา ประมาณว่าถ้ามาให้มาเหยียบนี่เลย อยู่ไหนล่ะพี่คนนั้นผมอยากไปเหยียบจัง <laughs> ล้อเล่นนะไม่เหยียบหรอกนะครับไม่ใช่นักเลงนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้1 ธันวาต่อเลยเนาะกินน้ำจะค้ำกันเด้อครับเด้อเมื่อยไหล บ้านคนดู 7,000 นู่นวะ ก็ ใครไม่ได้กลับหัวสารภาพมาซะ ขอบคุณ90ไหนใครถูก รูดศูนย์กับถูก90สวัสดีพี่แจ๊คครับ โอ้ใส่เลขเฮี้ยนเหมือนบักหลายป่ะพี่แจ๊คงวดหน้าพี่แจ๊คผมบอกเลยว่า193มาแน่นอนเลขบ้านจริงพี่แจ๊คหาลอตเตอรี่เลยเด้อผมฝากแน่เด้อ อ่ะในวันนี้ใคร ขนาดไม่ดังยังอั้นเลยค่ะอ๋อ ศรัทธาอาจารย์ถูกค่ะได้ศูนย์ขอบคุณอาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปกราบปู่ไหนใครไม่กลับหัวสารภาพมาสิ รักออนอสชอบศูนย์ตามงวดก่อน คือผมบอกแล้วว่า งวดนี้น่ะเขาเรียกว่างวดที่ปู่คัดคน คัดคนคืออะไรงวดก่อน1 พฤศจิกามันดังมาก มันดังแบบดังทั่วประเทศ แล้วทูบ41มันมาออกงวดนี้ งวดก่อนไม่ยอมมางวดก่อนทูบเรา41จำได้ไหม ใช่ไหมงวดก่อนทูบเรา4114มันไม่ยอมออก มันมาออกงวดนี้ ใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์ฝันนั่นแหละว่า ขี่รถกลับหลัง ใครจะไปคิดว่าลืมเอาเลขทูบมาเอาแต่เลขชุดศูนย์มา ในกลุ่มเขาปังกันหมดพี่ป้อมสวัสดีพี่ป้อมครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกแหละ ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ ถูก90ถูก90อ่านเลยคอมเมนต์ หลายคนถูกครับ แล้วก็ทูปปู่เนี่ย360ตัวนี้กับหัวเป็นนี่ อันนี้แล้วแต่ใครจะซื้อผมบอกอย่างเงี้ย ได้90 50รูดศูนย์อีก500ยินดีด้วยครับถูกรูดศูนย์ได้90ขอบคุณจ้าเนี่ยคนถูกเยอะเพราะว่าอะไร08มันซื้อไม่ได้หรอก07 04มันนั่นเขาก็เลยซื้อ09กันใช่ไหม หรือบางคนวิ่งศูนย์กลับมาแล้ว ลูกศิษย์ผมที่เขาวิ่งอันนี้เป็นเรื่องสมมุติของเรานะงวดก่อนเขาเสียไปเยอะเพราะผมบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ผมบอก500,000เขาก็วิ่งไปแต่เขาวิ่งน้อยแต่เขาก็ได้กลับมา แล้วมันมีคนมาดูถูกว่า งวดก่อนมึงยังไม่เข็ดหรอกกับศูนย์งวดนี้กูว่ามันก็ไม่มาอีก เนี่ยมาแล้วศูนย์นี่ยุใสไปที่นี่ ยุใส ยามมันมาน่ะออกมาน้ำครับ นะ นี่ศูนย์มาแล้วงวดนี้ นะครับ เขาบอกว่าผมเดาผมเดาถูกอ่ะศูนย์มาแล้ว ถ้า4วันนี้มันไม่ลงล่างก่อนมันจะไปจับคู่กับ0 4เลย ล่างมันออก1 4เนี่ย4มันลงล่างก่อนถ้าใครได้ดูไลฟ์สดวันนี้ผมบอกว่าอุ้ย4ลงล่างแล้ว0น่ะไปบนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ0คู่กับอะไรถ้าใครได้ดูไลฟ์วันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยสุดท้ายผมก็นึกว่า08เพราะบ้านแม่ผมร้องเขากรีดว่า0มา ก็ลุกขึ้นโอ้โห09โอ้ยเสียดายแต้มเดียว งวด1 พฤศจิกาก็เข้าออมสินแทนใช่ครับงวดนั้นไปออกออมสินแทนเสียดายไม่ยอมออกหวยไทย ตามต่อค่ะได้90เนี่ยหลายคนถูกนะครับคนที่ยังไม่ถูก ไม่เป็นไรนะทุกคนคือว่า อย่างน้อย ทุกคนก็เชื่อในตัวอาจารย์ ทุกคนก็เล่นตามที่อาจารย์ให้อยู่นะ โอ้90 300ดูพี่คนนี้ได้เยอะเลยนะพี่เอมมี่ป่ะ ก็แต่ว่าดวงเรายังสบายดีเด้อขอบใจหลายเด้อฝากแซ่ในเด้อ 8,000 คน ก็ดวงเราก็อาจจะยังไม่สมพงกันแต่ ก็เหมือนปู่คัดคนแล้วปู่ก็ยังแสดงปาฏิหาริย์ให้รู้ว่าอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เนี่ยมันยังมาอยู่ศูนย์เนี่ย ก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจขึ้นใจชื่นขึ้นแล้วก็รู้สึก อาจารย์นอตตี้ก็ ยังเป็นอาจารย์นอตตี้ยังมีคุณภาพอยู่ยังแม่นอยู่ ใช่ไหมนี่ก็ยินดีด้วยผมอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยถูกมากกว่าครึ่งเลยเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับก็เป็นดวงของพวกพี่เนาะผมก็ให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์พี่ไปชอบ90พี่ไปกลับหัวพี่ก็เลยได้แต่ว่าหลายคนก็ยังไม่ถูกอาจารย์ก็อ่านอยู่ก็ขอโทษนะก็ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้ก็ ถือว่าเรากลับมาแล้วเดี๋ยวนี่ กำลังจะคำนวณไว้ดูเขียนมั่วซั่วมั่วซั่วนะครับ เดี๋ยว มันทำยังไงเลย ก็ รอแคปครับบอกโอเคครับอาจารย์อาจจะพูดยาวไปขอโทษด้วยนะแป๊บหนึ่งคือ พอจะบอกหวยมันก็มีคนมาเม้นบั่นประสาท เราก็ไปดันไปบ้ากับมันอีกคือมันก็เลยเรื่องจริงครับอาจารย์น็อตเป็นกันเองมากครับอาจารย์บอลบอกนะครับ เลขนะครับออกงวดนี้ก็คือออกว่า557หรือเปล่า557ใช่ไหม557 990ใช่ไหม990นะครับ ล่างอะไรล่างออก14หรือ41 41หรือ14ก็ พี่ไหมเนี่ย14เนาะ14เนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่งนะสดๆเลยนะครับเตรียมแคปนะ เดี๋ยวมันอั้นอีกนะ ตั้งแป๊บหนึ่งครับ99014เอาปุ๊บ อันนี้ได้9อันนี้ได้8อันนี้ได้1เอา อันนี้ได้1อันนี้ได้3อันนี้ได้3ก็จะมี8 1 9 3 3ตัวเด่นคือตัวนี้ ก็16พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ไม่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เข็ดเอา500,000%อ่ะ16พฤศจิกาวิ่ง9ฟัน9ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 500,000%อ่ะพิมพ์มาครับ9 500,000%ปล่อยอีกแล้วนะปล่อยแล้วนะ เดี๋ยวคำนวณต่อแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวหาเม็ดเดียวให้ก่อน นี่ โอ้เม็ดเดียว โอ้ย1 ธันวาบอกโอ้ยโอ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับ <laughs> สัมพอมันมาถึงเนาะบอกผิดงวด <laughs> สัมพอเหล็กมันบอกเขาเนาะคำนวณมาถึงงวดขอโทษ ขอโทษครับ ว่ะ โอ้ยเนี่ย <laughs> สุดยอดครับหวยออกวันนี้คำนวณสดๆต่อไปเลยนะไม่มีกั๊กครับไม่ต้องเข้าบ้านแจกฟรีอย่างเดียวครับ ไม่มีบ้านให้เข้าด้วยบ้านอยู่บ้านใครบ้านมันถ้าไปเข้าบ้านคือบ้านปลอมเพจปลอมนะครับ อาจารย์ไม่ผิดนะถ้ามันไม่ถูกเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้บอกงวด1 ธันวาไงเมื่อกี้1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9วิ่ง9รูด9 500,000% อ่ะพิมพ์มาครับ อันนี้เราเรื่องสมมุตินะ1 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9วิ่ง9รูด9 500,000% เม็ดเดียว9339ครับ เอา หาลอตเตอรี่เลย9339จะซื้อ93นี่ บอกไปแล้วนะ9กับ6มันตัวเดียวกันก็ไปหาซื้อ63ด้วย เม็ดเดียว93ก็ซื้อ63ด้วย บอกไปแล้วนะพิมพ์ครับพิมพ์ก่อน ผมให้93เม็ดเดียวเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ93กับซื้อ63ด้วย ใช่ไหมเหมือนงวดนี้แหละอาจารย์บอกอะไรว่า ชอบอตรงนี้ค่ะจริงใจต่อทุกคนขอบคุณนะ อารมณ์ดีเข้าแน่นอนนะเหมือนงวดนี้แหละธูปปู่ผมว่า60เนี่ย9กับ6ตัวเดียวกันไปกลับหัวเอาผมไม่เขียนให้เดี๋ยวมันจะเยอะ มันก็ออกแล้วก็มันมาบวกกับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0ธูปเรามี60เราก็เน้นเลย60 90เนี่ยก็ถูกแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีกเดี๋ยวจะพูดไปหาว่าผมไปแถนะครับ มื้อนี้อ๋อนอนง่วงฮะมื้อนี้สิเข่า3ตัว อยากได้ธูปปู่นะครับอยากได้ธูปปู่ add ไลน์ที่อาจารย์ให้เมื่อกี้นะทันไหมไลน์อาจารย์นะ ที่ให้ไปเมื่อกี้นะจะได้มาบูชา เรื่องจริงครับอาจารย์บอลบอก เลขในใจเลยทีเนี้ย อาจารย์จะเจาะให้ก่อนทีนี้แป๊บหนึ่งนะคิดก่อน9มันอยู่นี่เนาะ เดี๋ยว9มันอยู่นี่ เปลี่ยนสีก่อน9มันอยู่นี่8อยู่นี่1อยู่นี่1นี้ไม่มีเพื่อนเลย3คือ3ก็เด่น3นี่เด่นมาก3กับ9เด่นมากเลยคือผมพูดเลยว่า93นี่ กับ63นี่ คือเด่นมาก แต่ผมจะไม่เขียน63ลงให้แต่ในไลฟ์ผมจะบอก63ไว้ นะครับ สุดยอดปุ๊บหวยออก ปุ๊บให้งวดใหม่ปั๊บไม่มีใครแบบนี้เลยให้เลยครับคือหนึ่ง หลายคนบอกว่ามันจะอั้น จะให้ช้าให้ไวมันก็อั้นเหมือนเดิมแต่ให้ไปเพื่อไปหาลอตเตอรี่ นะครับเพื่ออยากหมดหนี้อยากรวยมันต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น ใช่ไหม เราซื้อ80 บาทเนี่ย เราถูกใบหนึ่งนี่เราก็รวยแล้วเราก็หมดหนี้แล้วหนทางเราก็คือถูกรางวัลที่หนึ่งลูกศิษย์อาจารย์งวดที่ออก446เขาถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว เขาหมดหนี้ไปแล้วนะครับ เนี่ยก็ เนี่ยผมบอกเลยว่า9เนี่ยคือซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ทุกคนอาจจะชอบ9อื่นก็ได้นะอาจจะเป็น90อาจจะเป็น92 91 94 95 96 97ก็ไปซื้อได้เพราะว่ามันมี9แล้วไงแต่อาจารย์ฟันเม็ดเดียวคือ93อาจารย์ก็เลยกลับหัว63ให้ หรือใครกลัวก็เอา98ไปด้วย นะทีนี้อ่ะ4คู่เน้นๆของเรา เฮ็ดจังไดล่ะเล่นบ่ค่อยเป็นเด้อ iPad เนี่ย เอามันหูดขึ้นจังไดเนี่ยโอ้หูดขึ้นมันใส่สองมือโอ้ยสัมพรเมื่อคืนอ่ะ ตัวแรกนะครับทีนี้63ผมจะไม่บอกนะเพราะว่าผมบอกในไลฟ์เท่านั้นก็ใครซื้อ93ก็ซื้อ63ไปด้วย แต่ในชุดเน้นผมจะไม่ออกโอ้เลขบ้านอ๋อนี่เนี่ยคนนี้ ไซส์เล็กสเปคใครนะครับรู้ใจอาจารย์จริง ขอลิงก์อะไรครับผมอาจารย์ไม่ได้ขายหวยนะครับตัวแรกเลยนะครับ อยากเจออาจารย์มาช่วงบ่ายนะอาจารย์ลงรับแขกบ่าย 2:30 ที่สำนักนะครับ ก็ลงทุกวันส่วนมากก็จะลงบ่าย 2:30 นะครับช่วงเช้าไม่เจอนะถ้ามาเช้ามันไม่ค่อยเจอกัน ที่ภูกระดึงจังหวัดเลยยังไม่หนาวเลยปีก่อนอาจารย์ไปภูกระดึงมานะ โอ้ภูลมโล่ไหมล่ะนะอ่ะตัวแรกครับ93เดี๋ยว เอาใหม่ เราเอา93ไม่เป็นตัวเม็ดเดียวดีกว่า ตัวแรกนะครับ อ่ะมี9 98มี38 มี91แล้วก็เม็ดเดียว เม็ดเดียว เม็ดเดียว9339ฟังใหม่ไหมมี ไอตัว93นี่ไปกลับหัว63เอานะอาจารย์ไม่เขียนลงให้นะครับ อาจารย์ไม่เขียนลงให้แต่อาจารย์จะบอกเหมือนเลขธูป อาจารย์บอกว่า60นี่ไปกลับหัวนะ แต่อาจารย์ไม่เขียนลงให้ก็วันนี้ลูกศิษย์ที่เชื่อแล้วก็มีดวงก็ได้ไปเยอะแล้วก็ไปตรงกับรูดศูนย์เราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ก็เลยได้กันเยอะอ่ะฟังอีกครั้งมี98มี38มี91เม็ดเดียว9339ได้20บาทค่ะ4741ตัวเดียวกันขอบคุณมากเนี่ยบางคนก็ไปแปลเลขถูกนะครับเสียดายเนาะมันน่าจะออก40มันแยกกันไง4มันลงล่าง0มันขึ้นบนถ้ามันเอา1ไปขึ้นบนเช่นออก991บน40ล่างเนี่ยรวยกันทั่วประเทศแล้ว ขอบคุณอาจารย์ตาม2งวดแล้วงวดนี้วิ่ง0และถูก90ด้วยขอบคุณนะครับพี่แอ๊ะจังนะเราแก้มือได้แล้วนะงวดที่แล้วศูนย์เรามันศูนย์สิ้นนะงวดนี้ 500,000% แล้วก็ งวดนี้1 ธันวา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 500,000% พอเข็ดแล้วกับล้านเปอร์เซ็นต์เอา 500,000% พอ 500,000% ทีไรมาทุกที แล้วก็3ตัวนะ3ตัวมี938แล้วก็931อ่ะ3ตัวมีอยู่2คู่นะครับได้14 3,500โอ้ได้10 บาท เนี่ยใครถูกทูปปู่ก็ยินดีได้90ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะโอ้ยังแน่นเนาะ หวยอะไรหวยไทยครับผมไม่ได้ดูทูปครับเสียดายหนัก40หน่อยเสียดายเนาะพี่จักรินผมก็เสียดายพี่มันน่าจะออก40ไม่ออกอะไร41ผมเสียดายนะทุกคน3ตัว193บ้านเลขที่อาจารย์ถูกต้องครับแต่อาจารย์เขียน931ให้แต่ทุกคนไปซื้อตัวนี้ดีกว่า ซื้อตัว193เพราะเป็นบ้านเลขที่เดี๋ยวให้ดู เอาให้ดูเอาให้ดู เพิ่งขึ้นบ้านมาที่ไม่โพสต์ลง เมื่อคืนเพราะว่า เดี๋ยวคนไปซื้อเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้จะให้งวดนี้จะให้งวดหน้าถ้าผมโพสต์ลงคนก็ไปซื้อใช่ไหมแต่ดีนะที่ผมไม่ได้โพสต์ลงเนี่ย นะครับบ้านอาจารย์นะบ้านเลขที่ นี่มีหมู่8ด้วย <laughs> นี่ไงมันอยู่นี่เลยเฮ้ย มันอยู่ในนี้เลยอยู่ในบ้านหมดเลยเพราะอะไรนี่ไงมีหมู่8ที่นี่ก็เป็นนี่ไง9338ก็อยู่นี่938ก็อยู่นี่193ก็อยู่นี่เฮ้ย98ก็อยู่นี่เฮ้ยมันเลขบ้านนี่นะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยดูมันอยู่ในนี่เลยเลขที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในเนี่ยมันหมู่8อยู่นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย อันนี้มือถือใหม่ครับที่อาจารย์ซื้อมาที่มัน จอพับนะเนี่ยนี่เราเล่นเป็นมือถือก็ได้หรือว่าอยากเล่นจอใหญ่ก็นี่เลยเนี่ย เห็นไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลขมันอยู่ในนี้แล้วอาจารย์เนี่ยไม่ได้เอาเลขบ้านมาให้นะแต่ว่า คือคำนวณแล้วไปตรงกัน สวัสดีพี่ออฟครับสวัสดีพี่ออฟครับ พี่ออฟพี่เหมือนกับ70หลายนะออก90ซ้ำ <laughs> จับวิน1938เลยครับ คือเป็น เรื่องบังเอิญเหรอ ไม่น่าใช่มันเหมือนปู่ไม่รู้อ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรดีอะไรเด็ด มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึง แคปเพราะเป็นวิธีก่อนครับ เอาแคปหรือยัง นะ โอเคนะพอแล้วไม่ให้อีกรอบแล้วนะครับ แคปใหม่แล้วกันเอา สวัสดีครับอาจารย์งวดนี้แม่กับป้าได้2คนครับขอบพระคุณครับนี่แหละงวดนี้ถือว่า พ่อได้ค่าปะทู นะครับ1ภูมิ่งใบเด้อละกะถือว่าเฮา แก้มือได้อยู่ครับศูนย์เฮามาละกะ ซุ่มที่ดาเฮามันสิบ่ได้ดานะงวดนี้มันได้พักผ่อน <laughs> แต่บ่คันได้แห่ดอกเพราะว่าเลขมันบ่ได้เข้าแบบ เต็มๆตึมๆเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะแห่ส่วนตัวอาจารย์คนเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวงวดใดมันเข้าตัวจอเน้นๆหรือว่า เข้าแบบตุ้มๆเลยเดี๋ยวอาจารย์จังสิพายแห่เด้อ ได้90 200นะครับฝันดีอาจารย์ฝันดีครับ ขอตัวออกไปแอดไลน์ก่อนได้เลยครับอใจดีจังเนาะยังทำได้อะก็เลยภูมิใจแล้วก็ยินดีนี่ได้วิ่ง300งวดแรกของอาจารย์เห็นไหมหลายคนก็ถูกใครมีดวงก็ถูกก็ ปู่ไม่ทิ้งเรา ปู่ยังให้เราอยู่อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลสบายดีขอบใจหลายฝันดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลับฝันดีครับคืนนี้ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีโชคมีลาภเด้อ